สวัสดีครับ พบเจอกับผมครับกับเซียนตัวใหญ่ นะครับ ก็ ผมก็ทำคลิปเกี่ยวกับพระเนื้อชินไปละ ทีนี้ก็มาถึงพระเนื้อดิน นะครับจำนวนการสร้างพระเนื้อดินกับพระเนื้อชินนะฮะของ พระ25ศตวรรษ นะครับ จำนวนการสร้างเท่ากัน นะครับก็อยู่ 2,400,000 กว่าองค์ นะครับเลข ละเอียด เศษไปปลายผมจำไม่ได้นะครับรู้ว่า 2,400,000 กว่าองค์นี่แหละ นะครับ ของเก๊มีไหมมีครับของเก๊มีแต่ก็ ผมว่าฝีมือถ้าเป็นเนื้อดินนี่ยังดูแบบห่างๆอยู่ นะครับแต่ถ้าเนื้อชิ้นเนี่ยจะดูแบบ ต้องดูให้เป็นนิดนึงแต่ก็ไม่ยากแล้วฮะแต่ก็ไม่ยาก นะครับ องค์นี้เป็นเนื้อดิน นะครับเนื้อดินเขาก็จะแบ่งเป็นพวกโซนหลายๆสีพวกโซนเนื้อแร่หรืออะไรอีกนะครับแต่จริงๆ ก็คือเนื้อดินนี่แหละ นะครับ เพียงแต่ว่าเขาอาจจะแยกอะไรออกไปของเขาเนาะนะครับแต่วันนี้ผมจะพูดเกี่ยวกับพระเนื้อดิน นะครับองค์นี้ก็เป็นพระเนื้อดิน นะไหนส่องดูเนื้อสักหน่อยนะ คือ ด้วยจำนวนการสร้างพระค่อนข้างเยอะเนี่ยบางทีเราจะหาพระที่ เขาเรียกว่าไง สวยๆบางทีก็อาจจะ ยากนิดนึงแต่ก็มีครับไม่ใช่ไม่มีก็มี อยู่ที่ว่าจะหาได้ไม่ได้อย่างองค์นี้ผมก็ว่าเนื้อหาเขาสวยดีนะ ครับ ตำหนิที่ต้องมีเลย นะครับของ25ศตวรรษเนื้อดินเนี่ย ที่ต้องมีเลยนะฮะใบหูข้างซ้ายองค์พระเนี่ย นะครับจะต้องมีเส้นหนึ่งเนี่ยตรงใบหูเนี่ยนะฮะ เส้นเล็กๆอยู่เส้นหนึ่งนั่นแหละ นะครับทุกองค์ต้องมีทุกองค์ เท่าที่เห็นมานะ เท่าที่เห็นมานะครับส่วนบล็อกนี่ก็แล้วแต่ นะครับเป็นบล็อกไหนบล็อกไหนแล้วแต่มีการสร้างจำนวนเยอะ นะครับโซนเนื้อก็ประมาณอย่างเงี้ยครับ นะครับผมมีหลายองค์นะผมจะหยิบให้ดู นะครับว่าทุกองค์เนี่ยต้องมีเหมือนกัน นะครับองค์นี้ดูไปแล้วนะครับเดี๋ยวหยิบองค์ใหม่ให้ดู นะครับองค์นี้ นะครับส่องลงมาต้องเห็นเลยนะฮะส่องลงมาต้องเห็น เห็นไหมครับ ยังไงต้องมี5เส้น ยังไงต้องเห็น ส่วนจะเป็นเนื้อสีอะไรนั่นก็แล้วแต่ นะครับก็แล้วแต่จะเป็นบล็อกไหน นะครับเขามีหลายบล็อกผมไม่รู้หรอกเขามีบล็อกอะไรบ้างแต่คืออาศัยเราดู ให้เป็นพระแท้ไว้ก่อน นะครับ อาศัยดูให้เป็นพระแท้ไว้ก่อน แล้วก็ค่อยมาแยกอีกทีหนึ่งว่า พวกนี้เขาเรียกว่า บล็อกไหนอะไรยังไง นะครับ มีเหมือนกันหมด องค์ไหนก็ต้องมีเหมือนกันหมด เห็นไหมฮะ ส่องลงไปเลยนะครับ ยังไงก็ต้องเห็น นะครับ และที่สำคัญนะครับ จุกเนี่ยไม่อยู่บนก็ต้องอยู่ล่างไงก็ต้องมีจุกเนี่ย นะครับ ยังไงก็ต้องมียังไงก็ต้องเห็นนะฮะ เท่าที่เห็นมายังไงก็ต้องมีนะ ครับ พระก็ ผมว่าเป็นอะไรที่ดูไม่ยากนะก็พยายามจะมา ส่องให้ดูว่าอ๋อ เป็นอย่างนี้อย่างนี้อะไรประมาณเนี้ย นะครับ ก็ วันนี้ไปได้มาสัก10กว่าชิ้นนี่แหละนะครับ ได้มาสัก10กว่าชิ้นก็เอามาให้ชมให้ดู อ่ะโอเค ก็ลองหาใช้ ลองหาบูชาดูนะครับ เป็นพระที่ดีราคาไม่แพง เนาะพิธีใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อดินก็ดีเนื้อชิงก็ดีแล้วแต่หาอะไรได้นะครับห้อยได้หมดนะครับ พิธีเดียวกันนะครับอ่ะคลิปนี้เซียนตัวใหญ่ก็ขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าเจอกับผมใหม่ ขอขอบพระคุณมากครับนะฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ